Stopper เข้ามาสามหน่วย จะใช้สามเม็ดจะใช้ห้าเม็ดแล้วแต่ชอบ นะครับแล้วแต่ชอบ ใส่ stopper เข้าไปก่อนนะนี่ครับ แล้วเข้าไปที่นี่แล้วก็ย้อนกลับมาใส่รู stopper เหมือนเดิมครับ นี่ฮะใส่เข้าไปในรู stopper เหมือนเดิม นี่ครับ ใส่ stopper ไปก่อนแล้วก็ไปคล้องกับตะขอนะครับแล้วก็ ย้อนสลิงกลับมาเข้ารู stopper เหมือนเดิมแบบนี้โผล่มาแบบนี้ครับ แล้วก็ล็อกเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเลื่อน ครับเลื่อนตรงนี้ไปเพื่อล็อกเลยข้างนี้ไม่เป็นไรครับ เลื่อนแบบนี้ไปได้เลยนะครับ นี่ ได้แบบนี้ละเอาคีมหนีบ นะฮะ คีมไม่มีด้วยเลยเดี๋ยวนะเอาคีมหนีบ นะครับนี่ฮะคีมใช้คีมนะใช้คีมนะห้ามใช้โลชั่นนะ ใช้คีม เนี่ย บีบแบนละ แบนละทีนี้เราก็ ดึงหางอันนี้ นี่เราใช้ กรรไกรตัดเล็บตัด ตัดหางนี้ทิ้งเลยปังนี่ฮะ แล้วเราลูดฝั่งนี้ไปชนนะ นี่ฮะเราลูดฝั่งนี้ไปชนแล้วนี่ชนไว้แล้ว ทีนี้เรามาล็อกอีกฝั่งหนึ่ง stopper เข้ามาสามหน่วย จะใช้สามเม็ดจะใช้ห้าเม็ดแล้วแต่ชอบ นะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ ของเหมือนเดิมครับของเข้าไปเหมือนเดิมเห็นไหมไม่รู้ครับ ของเข้าไปเหมือนเดิมครับนี่ของไว้ที่ห่วงครับนี่ แล้วก็โค้งกลับมาเข้าไปที่เจ้าตัวสีทองทองนี้เหมือนเดิม เข้ารูเจ้าตัวสีทองทองนี้ไป เข้าให้ครบนะจะใส่สามเม็ดห้าเม็ดแล้วแต่ เอาที่เราชอบนี่ครับแล้วเราก็ดึงเลยดึงมันจะรูดแล้วทีนี้ เห็นปะมันจะชิดแล้วทีนี้เราขยับอย่าให้มันตึงเกิน ตึงเกินแล้วมัน ใส่แล้วไม่สวยมันไม่ให้ตัว นะครับเอาพอคุกคิกคุกคิกขยับได้นะครับ ไม่ต้องตึงเกินเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะบีบให้มันแบนนะครับเราก็บีบครับเข้าไป บีบ อืมแบนนะเห็นไหมแบนเราก็ตัดห่างตรงนี้ออกเหมือนเดิมฮะนี่ตรงนี้ตัดออก ตัดออกด้วยกรรไกรตัดเล็บ นี่ แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เสร็จแล้วได้แบบนี้แล้ว เห็นไหม จบหลังเส้นแบบนี้แล้วได้แบบนี้แล้วนี่ครับ นี่ครับ สวยงามตรงนี้ก็ปลดได้ แล้วของงอ เสร็จแล้ว จบเส้น หลวมๆไม่ตึงเกินครับพยายามเวลาดึงแล้ว ให้มันแบบว่าหลวมๆหน่อยมันจะได้ให้ตัวได้สวยๆ อันนี้มันเป็นแบบเม็ดไซส์กลางสวยๆผมใส่ดูนะเม็ดไซส์กลาง สวยๆไซส์กลางไซส์กลาง เดี๋ยวได้เล่นกิจกรรม